ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆยามเช้าสายๆอากาศร้อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง พืชตัวหนึ่งครับ ชื่อ พืชตัวนี้ชื่อว่าพืชอ้อยดำปกติแล้ว คนแก่สมัยก่อนหรือคนสมัยก่อนเขานิยมปลูกไว้หน้าบ้านเป็นพืชมงคล ผมจึงมา ขอแบ่งปันความรู้เล็กๆว่า พืชอ้อยดำตัวนี้มีประโยชน์อะไรบ้างจะมาแบ่ง ปันก่อนอื่นจะแบ่งปันขอเล่าเท้าความนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วชีวิตคนเราเนี่ยเวลา การใช้ชีวิตอย่างประมาทเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเรารับ สารอาหารเกินขีดจำกัดนะฮะอย่างเช่นเกิดจากการกิน อาหารประเภทไขมันของหวานหรือการสะสมของสารพิษต่างๆแบบเราไม่รู้ตัวกลายเป็น ขยะพิษในร่างกาย นะฮะ จึงทำให้เกิด อาการหรือต้นเหตุของความดันโลหิตสูงเลือดไหลเวียนไม่สะดวกแขนขาชากล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็เพราะหลอดเลือดสกปรกนะฮะ วันนี้ผมจึงแนะนำ อ้อยดำหรืออ้อยแดงเนี่ย ผมมีสูตรตัวหนึ่งก็คือจะมาแบ่งปันให้เพื่อนทุกคนว่าใช้อ้อยดำหรืออ้อยแดงประมาณ 3-7 ข้อ มาตำให้ ล้างให้สะอาดแล้วมา ตำ เป็นชิ้นเล็กๆหรือทุบให้แตกใส่ในหม้อแล้วก็ใบเตยประมาณ 3-5 ใบ ล้างสะอาดขยี้ขย้ำแล้วก็สับแล้วก็เอาใส่ในหม้อ ลงไปเอาน้ำพอ เสมอกับอ้อยพอน้ำเดือด แล้วก็ลดไฟปานกลางเคี่ยวต่อไปประมาณ 30 นาที นะครับ สูตรนี้ก็สามารถป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตได้ดีเยี่ยมแก้อาการตกขาวเชื้อราในช่องคลอดคันมีกลิ่น เหม็นเนี่ย เราก็ใช้ต้มกินไปเรื่อยๆประมาณ 7-10 วันแล้วก็จะรู้สึกสบายนะฮะสบายขึ้น นะฮะทีนี้เราจะมารู้ว่าประโยชน์ของอ้อยแดงนี่ ยังช่วยด้านไหนบ้าง เปลือกต้นนะฮะจะรสจะหวานนะฮะเราจะแก้ ตานขโมยแก้แผลเน่าเปื่อยลำต้นกับน้ำอ้อยรสหวานขมชุ่มก็แก้ร้อนในขับปัสสาวะขับเสมหะนะฮะแก้หึกไอแก้ขึ้นอาให้ไส้อาเจียนนะฮะพวกนี้ ปัสสาวะพิการแก้ขับเหนียวแก้ช้ำโรคแก้ท้องผูกบำรุงกระเพาะอาหาร ในส่วนของเปลือกต้นนะฮะส่วนใบเตยก็จะมีรสหอมเย็นบำรุงหัวใจดับพิษไข้ชูกำลังกินของใบเตยก็จะทำให้ สดชื่นและแจ่มใสนะฮะ นี่คือเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆพอแบ่งปันให้เพื่อนประโยชน์ของ อ้อยยังไม่พอยังช่อดอกที่ยังไม่บานเราก็สามารถนำมารับประทานดิบหรือนำมา ปิ้งย่างเพื่อจิ้มน้ำพริกได้นะฮะหรือจะถูก ต้นอ้อยเนี่ยสมัยก่อนจะใช้ถูกมาใช้ในงานมงคลต่างๆหลายงานตั้งแต่โบราณกาลเช่นงานหมั้นหรืองานแต่งโกนจุกขึ้นบ้านใหม่ งานเทศมหาชาติส่วนชาวจีนเนี่ยก็จะใช้ต้นอ้อยในพิธีแต่งงาน ด้วยเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตคู่ยั่งยืนและ หรือใช้พิธีการไหว้พระจันทร์นะฮะ ข้อควรระวังก็คือเรา ไม่สมควรรับประทานกันติดต่อนานเกิน7วันฮะ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็แบ่งปันเล็กๆเท่านี้เพื่อนๆนะครับก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับใครถูกใจใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ